ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ นวลหมูปิ้งเปิดขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าค่ะ 11 โมงของก็เริ่มจะหมดแล้วล่ะ ทั้งลูกค้าที่มาหน้าร้านแล้วก็ลูกค้าที่สั่ง Delivery ซึ่งราคาหน้าร้านที่เขาขายก็อย่างที่บอกไปไม้ละ 12 บาทค่ะ ส่วนในแอปต่างๆนั้น น้องเซฟขายไม้ละ 17 บาท แต่ลูกค้าก็ไม่สีเพราะสั่งที 10 20 30 ไม้เงี้ย อุ๊ยเลิศ
ใครมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง
พ่อทั้งหั่นทั้งเสียบ
เต็มสูบสุด <chuckles>
แม่จะขายเป็นหลัก
แม่นึ่งข้าวเหนียวน้ำจิ้ม
พ่อบอกหั่นหมูด้วยเสียบหมูปิ้งด้วย
เสียบด้วย
แล้วก็
ของหนู
แม่เป็นคนขาย
แม่ข้าวเหนียว
ขายแล้วก็ทำข้าวเหนียวน้ำจิ้มเตรียมวัตถุดิบ
ค่ะแล้วหนู
ต่างๆโปรโมททำออนไลน์ถ่ายรูป
ช่วยโปรโมท
แผนก
คือแสดง
ขาย
โฆษณา
ว่าสมัยก่อนตั้งแต่ที่คุณพ่อคุณแม่ขายอ่ะยังไม่เคยทำออนไลน์
แม่ ไม่เคยเลยค่ะ
แล้วเริ่มมาทำออนไลน์คือตอนน้องมา
ใช่ตอนหนูมาใช่
5ปีที่ผ่านมา ก็ช่วงนั้นมันก็กำลังจะโควิดพอดีกลายเป็นลูกค้าก็ติดมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ตั้งแต่โควิดเลยค่ะพี่จนถึงตอนนี้เพราะเรามีทั้งแบบหมูสุกแล้วก็หมูดิบให้เขาไปปิ้งทานเองแบบแคมปิ้งทำให้ลูกก่อนไปโรงเรียนแบบเนี้ยค่ะ
แต่คือหมักให้แล้วทุกอย่างเสียบไม้แล้วด้วย
หมักให้เราทุกอย่าง ใช่
อ๋อขายดิบด้วยอ๋อนี่คือไอเดียของน้องเซฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนอะเข้าใจคิดเนอะขายหมูดิบไปด้วยแล้วไปปิ้งเองแล้วที่สำคัญคือมีแพ็คไปต่างประเทศกันด้วย
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือยังไงคะ
มีแบบลูกค้าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะฮ่องกงดูไบฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสั่งหนูแล้วก็เขาก็จะแพ็คไปเองก็มีชิปปิ้งแล้วก็มาผ่านชิปปิ้ง
ชิปปิ้งไปเองคือหมายถึงเขากินแล้วเขาติดใจ
ใช่ใช่
เขาก็เลยสั่งอันนั้นเป็นแบบปิ้งยังคะ
ปิ้งแล้วค่ะปิ้งแล้วด้วยแล้วก็ดิบด้วยทั้งสองแบบเลย
อ๋อ โอ้นี่เห็นไหมดังไกลไปถึงต่างประเทศคือลูกค้าติดใจขนาดแบบกลับไปที่บ้านเขาแล้วเขาก็ยังขอแพ็คกลับไปด้วยอย่างนี้
ใช่
ว่าไม่ได้นะทุกคน เห็นเป็นร้านหมูปิ้งเล็กๆขายหน้าบ้าน ปิ้งขายกันพ่อแม่ลูกแบบนี้ แต่เขาโกอินเตอร์นะเธอ หลายประเทศด้วย และไม่ได้สั่งไปครั้งเดียว สั่งเรื่อยๆจ้ะ ประมาณกินหมดก็สั่งงี้ โอ้ยปังไม่ไหว นี่แหละพลังโซเชียล จากฝีมือของน้องเซฟล่ะ และนอกจากหมูปิ้งที่ร้านก็ยังมีไก่ปิ้ง มาเสริมทัพอีกด้วย เพื่อให้ลูกค้ามีทางเลือกเพิ่มขึ้นไปอีก
ไก่ปิ้งนี่คือมีมาตั้งแต่สมัยคุณแม่ไหมคะ
แรกๆเลยมีขายแต่ตอนหลังนี่หยุดไปแต่แล้วก็มีช่วงที่หมูมันโลละ200กว่าบาท
มาขายไก่ดีกว่า
ขายไก่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งลูกค้าร้อง
จะกินหมู
เรียกร้องมาแพงก็กิน เท่าไหร่ก็กิน
อ๋อ
อยากกินหมู ก็เลยแพงก็ต้องเอามาขายพอเรามาขายหมูเราหยุดไก่
ไก่ คนก็หาไก่อีก
ลูกค้าหาไก่
ไม่พอดีซะที
ไก่ก็เลยต้องกลับมา
มาทั้งคู่ไปเลย
มาทั้งคู่
ไปดูว่าวิธีการหมักหมูของพ่อทำยังไงให้มันเป็นความนุ่มอร่อยฉ่ำขนาดนี้
วันนี้หมวยรถเมย์ขอบุกก้นครัวนวลหมูปิ้ง ไปดูวิธีหมักหมูของพ่อเล็กค่ะ ที่ขายมายาวนานตั้ง 40 ปีว่าเขาหมักยังไง และคุณผู้ชมเตรียมแคปหน้าจอไว้ได้เลย เพราะวันนี้พ่อเล็กบอกสูตรทุกขั้นทุกตอน เรียกว่าไม่ต้องไปเรียนที่ไหน ดูแล้วทำขายได้เลยค่ะ ตั้งแต่วิธีการเลือกหมูกันเลย โดยพ่อเล็กจะใช้หมูสันนอก 20 กิโล แล้วก็มันแข็งอีก 20 กิโล รวมแล้ว 40 กิโลค่ะ
คือหมูเราเนี่ยต้องเป็นหมูที่ไม่ผ่านการแช่ตู้เย็นแช่น้ำแข็ง
หมายความว่าออกจากโรงมาก็ต้องมาเลย
ใช่ใช่คือหมูนี่อาจจะเชือดตอนเที่ยงคืนส่งเลยครับ
คือแช่แข็งแล้วความรู้สึกเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนฮะถ้าเอามาทำลูกชิ้นทำหมูฝอยเนี่ยต้องเป็นแบบนี้
หมูสดมาเลยดีกว่าอ่าฮะ
มันจะสดพอปิ้งมันจะพองมันจะเด้งเนี่ยสังเกตคนทำลูกชิ้นถ้าเด้งๆเนี่ยก็คือเป็นหมูสดเจ้าประจำของเราเอง
อ่าฮะ
เราซื้อกันมา
อ๋อนี่เขาสไลด์เป็นแบบบางๆตามขนาดของพ่อมาเลยอ่ะ
ใช่อ๋อเราสั่งเลย6 มิลร้านเขาก็ตามใจเราหมูมา2ถุงเราจะหั่นตัดถุงหนึ่งไม่ตัดถุงหนึ่ง
ไม่ตัดเพื่อที่จะเวลาไปเสียบเผื่อจะไปสลับอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะแล้วก็จะมาตัดตอนเสียบ เดี๋ยวจะเสียบดู
อ๋อ เสียบไปตัดไป
เสียบไปตัดไปแต่งไป้
โอ
พ่อเล็กบอกว่าคนใจเย็นทำได้เพราะต้องใช้เวลาและอยู่กับหมูทั้งวัน ต้องใส่ใจ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จ
ใส่กะทิหมักลงไปด้วยพัน
กะทิ เราจะเอาเนื้อหมูเป็นหลักถ้ากับเนื้อหมู20โล20โลก็นี่ใช้นี่2โล
ก็คือใช้อันนี้2กล่องกล่องละพัน
2 กล่อง ใช่ ครับทีนี้น้ำตาลนั้น
น้ำตาลปี๊บ
เราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ
น้ำตาลมะพร้าวไป
มันหอมน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวกี่กิโลคะ
2 โลเหมือนกัน
2 โลนะอันนี้เป็นน้ำมัน
น้ำมันพืชใช้ประมาณ10 ทัพพี
10 ทัพพี
ถามว่าทำไมถึงใส่น้ำมันพืช
นั่นน่ะสิคะ
มันเวลาปิ้งมันจะมันวาวแล้วทำให้เนื้อนุ่มด้วย
อ๋อต่อไปเป็น
อันนี้ก็4
น้ำมันหอย
ช้อนซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนี่ก็4อันนี้ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำต้องใส่ด้วยใช่ไหมคะให้มันเพิ่มสีเหรอคะ
ใช่
สีดำๆมานิดนึงอะนะคะแล้วใช้มือเหรอคะพ่อ
<laughs> นี่แหละ
โอ้โห
Oh my God.
เขาสั่งที่400อย่างเงี้ยเฮ้ยเขาหลอกเราเปล่าเนี่ยพอเขาโอนตังมาเนี่ยเฮ้ยจริงว่ะ หมูเนี่ยต้องหมักน้ำแข็งนะแช่แข็งปุ๊บมันเย็นเลยแล้วมันจะทำให้เนื้อมันฟูขึ้นมาอีกมันบวมขึ้นมาอีก
อันนี้เป็นน้ำซอสหมักหมูปิ้งสูตรของทางร้าน ขวดนึงหมักได้6 โล
ค่ะอันนี้เขียงสำหรับตอนจะเสียบไม้เป็นไซส์เล็ก
ไม่มาขาม
ต้องเป็นไม้มะขาม
ที่บ้านเขาตัดทิ้งแล้วเฮ้ยเลื่อยให้หน่อยบอกน้องๆ
เอามาทำเป็นเขียง โอ
จะทำเขียง
้น่ารักจ้ะ
ทำเอง
ยากมากเลยอะ สภาพก็คือไม่รอด ตลาดสดพระราม 4